สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยถึงวัสดุอาถรรพ์ที่คนไทยรู้จักดีก็คือเหล็กน้ำพี เหล็กน้ำพีเนี่ยส่วนหนึ่งเขาจะ นอกจากเหล็กน้ำพีแล้วเนี่ยส่วนเราจะมาคุยเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิม ซึ่งทำมาจากเหล็กน้ำพีจากคำบอกเล่าหรือคำอธิบายของ อาจารย์ธวัชเข็มครุฑ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทั้งหลาย ขออนุญาต กล่าวถึงเรื่องที่มาของเหล็กน้ำพี เรามาพูดถึงเรื่องธรรมชาติให้ไว้กับมนุษย์ ทั่วโลก เช่น ทองคำ ต่างประเทศเขามี ประเทศไทยเราก็มี เช่น ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และที่ เขาพนมพาจังหวัดพิจิตร จังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดพิษณุโลก น้ำมัน ตะวันออกกลางเขามี ทุกประเทศ แต่ประเทศไทยเราก็มีที่บ่อน้ำมันฝาง และที่ลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร แต่สิ่งที่ประเทศไทยเรามี คือแร่เหล็กน้ำพีมีหนึ่งเดียวในโลก ที่ต่างประเทศเขาไม่มีแต่เรามี ที่อำเภอ ตอน ปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนเป็นอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นเหล็กที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีอภินิหารมากมายทุกคนปรารถนาอยากจะได้ ถ้าท่านมีโอกาสอยากจะไปชมอยากจะไปดูอยากจะไปเห็นอยากจะไปศึกษา ขอเรียนเชิญท่านไปที่บ่อเหล็กน้ำพีอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ ทุกท่าน ทาง สถานที่เขาจะให้คำแนะนำและอธิบายความเป็นมาเป็นไปของเหล็กน้ำพีมีอยู่ด้วยกัน3 คน ที่ ไปค้นพบ คือ1ในสุข ในแสงในขัน ในสุขเป็นคนขี่ช้าง ในแสงกับในขันเป็นคนค้นพบ แล้วเมื่อพบเหล็กน้ำพีแล้วก็ได้นำเอาเหล็กน้ำพีมาหลอมละลายตีเป็นมีดดาบ ทูลเกล้าถวายเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจึงได้รับพระราชทานยศเป็นพระสุข พระแสง และก็พระขัน
อันนี้ไม่ใช่พระเนี่ยเป็น
เป็นยศเป็นยศเป็นยศ
ละ เป็นยศไม่ใช่พระพุทธไม่ใช่พระสงฆ์
ไม่ใช่ไม่ใช่กับก่อนนายแล้วไงที่แรกคือตั้งชื่อนายแล้วไงเราในสุขในแสงในขันเนี่ยพอได้เหล็กน้ำพีทูลตีมเหล็ก
ในอดีตเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงพระนู่นพระนี้เนี่ยคนธรรมดาอย่างเรานี่นะไม่ใช่พระสงฆ์
ไม่ใช่คือเขาได้รับสถาปนา เป็นคุณหลวงคุณพระ
เข้าใจตรงกัน
เพราะความดี
ครับ
นะทีนี้ส่วนเหล็กน้ำพีเนี่ย มีความศักดิ์สิทธิ์ก็คือสมัยดึกดำบรรพ์ เป็นนานมาแล้วเนี่ยยุคสมัยหินรู้จักใช้อาวุธสำหรับใช้ฆ่าฟันหรือเอาไว้ฆ่าสัตว์ ทำประโยชน์ภายในครัวเรือน เช่นทำมีด ทำด้วยหิน ทำด้วยขวาน แล้วก็หอกเป็นต้น
โอ้โห โยกมันดิพี่จะเทพ
ต่อมา
โยกข้างมันที่
มนุษย์มีมันสมองเจริญก้าวไกล
เนี่ยโยกโยกโคนมันเนี่ยโยก
จึงได้ค้นคิดนำเอาแร่เหล็ก
เรา
มาหลอมละลาย ทำเป็นมีด
มาแบบเนี้ย
ยกไม่
ปืน
โยกมันเนี้ยโยกโคน
ต้องดึงยก ดึง
ของง้าว
โยกโคนโยกโคนหนึ่งเดียว
สารพัด
เออ
ที่จะประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อเอาไว้เป็นอาวุธสำหรับต่อสู้กับศัตรูเรียกว่าเอาไว้สำหรับสู้รบ ทัพปราบศึกป้องกันประเทศของตนเอง แล้วก็ต่อมามีผู้ค้นพบแร่เหล็กน้ำพีเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่กล่าวมาแล้วก็คือในสุขในแสงในพระขัน ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอำเภอทองแสนขันนะ แล้วก็ทั้งสามท่านนี้เป็นบุคคลธรรมดาแต่ด้วยภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดท่านสามารถค้นพบแร่เหล็กน้ำพีซึ่งมีแห่งเดียวในโลก เพราะแร่นี้มีความแข็งศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์อยู่ยงคงกระพันโดยธรรมชาติลักษณะเหมือนกับแร่เหล็กไหล ทั้งสามท่านจึงนำมาหล่อหลอมผลิตอาวุธ นานาชนิดเช่นมีดดาบเป็นต้น เพื่อเอาไว้ต่อสู้ป้องกันตนเองจากอริราชศัตรู จนมีชัยชนะรักษา เอกราชมาจนทุกวันนี้เช่น 1. พระ แสงของ้าว ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงใช้กระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา 2. สมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีดาบล้างอาถรรพ์ทำด้วยเหล็กน้ำพี ซึ่งต่อมาขุนหลวงสรศักดิ์ ได้นำมาปราบศัตรูจนมีชัยชนะตลอดกาล 3. ขุนแผนขุนศึกของพระพันวษาหรือพระรามาธิบดีที่สองมีดาบประจำกายเรียกว่าดาบฟ้าฟื้น ที่ตีมาจากเหล็กน้ำพี ปัจจุบันได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ 4. พระยาพิชัยดาบหัก ขุนศึกผู้กล้าหาญชาวเมืองอุตรดิตถ์ ก็ใช้ดาบตีมาจากเหล็กน้ำพีชื่อ ดาบนันทกาวุธ 5. สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ทรงปราบ ศึกจนมีชัยชนะ ก็ใช้มีดดาบตีมาจากเหล็กน้ำพีเช่นเดียวกัน ต่อมาอีกยุคหนึ่ง สมัยปัจจุบันนี้ เรื่องมีดที่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้สมัยโบราณเสาะแสวงหากันมากและราคาก็แพงมาก คือมีดหมอหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวล มีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว ทั้งสามท่านนี้ล้วนแล้วแต่อยู่จังหวัดนครสวรรค์ทั้งนั้น นักเลงสมัยโบราณเรียกว่ามีดปราบชาตรีหมายถึงมีไว้สำหรับแทงคนหนังเหนียว และมีดปราบกุมพี เรียกโดยรวมแล้วว่ามีดเทพศาสตราวุธ คือป้องกันคุณไสยป้องกัน ตนเองจากศัตรูขับภูตผีปีศาจที่มาเข้าสิง แก้อาถรรพ์เนี่ยแก้อาถรรพ์นะ ความ คงกระพันชาตรีป้องกันอสรพิษและสัตว์เขี้ยวงาทั้งหลาย หลวงพ่อทั้งสามที่กล่าวนามมานี้ทุกท่านรู้จักกิตติศัพท์และอภินิหารท่านได้ดี แต่เวลาท่านจะทำมีดหรือช่างจะตีมีด ท่านจะปลุกเสกท่านจะเขียนภาษาขอมและยันที่ท่านต้องการให้ช่างตีลงไปในมีด ขณะที่เหล็กยังร้อนอยู่แล้วนำมาประกอบใส่ด้ามและฝักมอบให้ท่านผู้ เรื่องวิชาทั้งสามปลุกเสก และท่านก็มอบให้กับลูกศิษย์ ที่รักและนับถือศรัทธาในตัวท่านเช่นวันนี้
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ เหล็กมีดหมอนี่ใช้ยังไงบ้าง
มีดหมอก็คือใช้
คือเขาบอกว่า
คือปราบภูตผีปีศาจหรือว่า สิ่งลี้ลับที่มันมา ขุนพวกใสเนี่ยมาอยู่กับเราเนี่ย อาจสามารถจะใช้ได้สารพัด เรียกว่าแก้วสารพัดนึก
อ้าว เขาบอกว่าต้องเวลาจะใช้ต้องชักออกจากฝักหน่อยเนี่ยเวลาพก
ก็ถูกคือพวกภูตผีปีศาจเนี่ยเพราะฉะนั้นมีดเล่มเนี้ย
คือ
ขอระลึกถึง
เฟื่องอ่ะ
ครูบาอาจารย์ พระครูนิพนธ์ธรรมคุตหลวงพ่อน้อย มอบให้ข้าพเจ้ามา ไว้เป็นที่ระลึก
เล่มเดียวกันเลย
เนี่ยเล่มเนี้ยมอบให้นี่ข้าพเจ้าก็ จะมอบให้กับ ที่กองศรีสวัสดิ์ เพื่อ เอาไว้ป้องกันภูตผีปีศาจสิงสาราสัตว์หรือคนที่จะมา คิด ยศทรยศคดโกงก็ขอให้ปราบภูตผีปีศาจได้ ก็ขอมอบให้ไปเลย ในวันเนี้ย เพราะว่าคนเรารักกันก็ต้องเอาของรักให้ เอา กองศรีสวัสดิ์มารับเอาไปเลยนี่ของดีเก็บรักษาไว้ นี่แหละเขาเรียกมีดปราบศัตรู แต่จะปราบคนโกงนะปราบไม่ได้นะ ปราบได้จะภูตผีปีศาจจะปราบคนโกงนะปราบไม่ได้
ขอบคุณครับ
เนี่ยคือที่มา
อาจารย์มีดหมอหลวงพ่อเดิมมีปลอมเยอะไหม
ถามว่ามีปลอมเยอะไหมคือจำไว้เลยนะว่า จะเป็นอะไรก็ตามหรือจะเป็นสิ่งใดก็ตามถ้ามีราคามีตลาดต้องการคนจะต้องปลอมทันทีเพราะปลอมแล้วมันขายได้
อาจารย์เขาบอกว่าของแท้ต้องขายได้ ของปลอมขายได้ไหม
ขายได้ขายดีกว่าของแท้
<laughs> จำไว้นะครับไอคนที่บอกว่าพระเก๊ขายไม่ได้ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่จริงของเก๊นะขายดียิ่งกว่าของปลอมเพราะเท่าไหร่ก็ขายได้ เพราะของปลอมในราคาแพงขายยาก
เอาของแท้ราคาแพงขายยาก
ขายยากต้องเอาของฝีมือ
ของเก๊ใครว่าขายไม่ได้ของเก๊เนี่ยใครใครก็ซื้อ
ใครๆก็ซื้อ
เพราะมันราคาถูก
เขาราคาถูกและเอาไปขายเป็นของแท้ เนี่ยคือที่มา
ของเก๊เนี่ยถ้าซื้อราคาของเก๊เนี่ยโอเค
ใช่
คือสมมติว่าเนี่ยซื้อ200-300โอเค แต่ถ้าซื้อ 7-8 หมื่นหรือแสนหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเกา
ครับ ของ ฝากข้อคิดหน่อยว่าของแท้ขายได้หรือของเก๊ขายได้ใน
คือของแท้เนี่ยถามว่าขายได้ไหมขายได้แต่เฉพาะคนที่ดูเป็น นะแต่คนที่ดูไม่เป็น ของเก๊เนี่ยขายง่ายกว่า เพราะราคาถูกขายได้แพง เพราะฉะนั้นของเก๊จึงขายได้มากกว่าของแท้นี่สาเหตุอันนี้
สำหรับคนที่เถียงกันว่าของ เซอร์แล้วแท้เซอร์แล้วแท้ต้องของแท้ต้องขายได้
ขายได้
อาจารย์ยืนยันเลยว่าของเก๊ขายได้กว่าได้ดีกว่า
ของ ใช่เพราะมันถูกราคามันถูก
ขายง่ายกว่าด้วย
ขายง่ายกว่า
ไม่ต้องคิดอะไรมากคนซื้อ
ไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับสำหรับคลิป เหล็กน้ำพีและมีดหมอหลวงพ่อเดิม แล้วที่ใครว่าของเก๊ขายไม่ได้อาจารย์ สวัสดิ์ ได้
ยืนยัน
ยืนยันว่าของแท้ขายไอ้ของเก๊ขายได้ดีกว่าของแท้
ขายได้ ถูกต้องถูกต้อง
ครับสวัสดีครับ